มึงต้นหมากม่วง น้ำดอกไม้ เมืองแซงนี่พี่น้อง มีอยู่สี่หน่วย มันอาจสิบ่ได้แบบ ดกแบบย้อยยำยางครับ อาจจะเป็นช่อเป็นช่อ นะครับ หน่วยที่บ่สมบูรณ์มันก็สิร่วงโรยลงไป สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้ แต่ว่าอั่น แซงนี่พี่น้อง สุดยอดเลย พู้น แซงนี่แบบโอ้ยงามคัก เมื่อสามมื้อก่อนได้ถ่ายลงไปแล้วนะครับพี่น้อง แต่มามื้อนี้งาม งามกว่าซุเที่ยวเลย แซงนี่ห้าหน่วยสุดยอด อันนี้ อันนี้เกือบเกือบสิบหน่วยครับแซงนี่ สุดยอดบ่ มาเบิ่งข้างนี่ อยู่ง่านี่ก็หลายคือกัน นี่ขึ้นเป็นหน่วยพู้นหน่วยหน่วยโทน ขึ้นอยู่ผู้เดียวพู้นหน่วยโทนใหญ่คัก สมบูรณ์แล้ว พางากองเลยพี่น้อง มันใหญ่ขึ้นมานี่ หน่วยสุกนี่กินกับข้าวแซ่บคือหยังตัวนี้ สำหรับน้ำดอกไม้นะครับ นี่กำลัง เหลืออยู่สี่หน่วยมันหล่นออกไป มันร่วงครับ ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ถ้าฝนตกมาแฮ่งสิติดหน่วยหลาย เบิ่งในแซงนั่นพู้น อันนี้อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็กินได้แล้วนี่ <coughs> หน่วยใหญ่คือกัน ตัวนี้ก็ดก โอ้ยแต่ลูกใหญ่เลยต้นนี้ ลูกยังใหญ่เลยพี่น้อง นี่เขาเจ้าเอิ้นบักม่วงหยังบุ เวลา มันใหญ่ขึ้นมา มันสิเป็นรูปหัวใจพะนะ สำหรับบักม่วงอันนี้ คันแม่นบ้านเราเอิ้นว่าเป็นข้าวก่ำเนาะ อยู่ต้นนี้สามสายพันธุ์เลยพี่น้อง เขาเจ้าตอนมาปลูกไว้ มันสิ มันสิ มี มีหลายชื่อในต้นเดียวกัน บักม่วงสามสายพันธุ์ในต้นเดียว ตอนกิ่งมาปลูก เป็นต้นเดียวกันนะครับพี่น้อง ปีนี้ดกคัก ทางพี่ก็สิบ่บ่ดกคืออย่างทางพุ่น นี่ครับ นี่มีสามหน่วย อันนี้มันบ่ติดแล้วล่ะนี่ มันเหี่ยวมันแห้งแล้ว มันร่วงแล้ว ใบมันร่วงนะครับ นี่มีสามหน่วยสี่หน่วย แซงนี่ก็สิประมาณนี้ น้ำดอกไม้พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง อยู่หน้าบ้านครับ <coughs> ปลูกได้สองปีต้นนี้มัน ต้นน้อย คุณ รอบๆประมาณนี้แหละ อยู่หน้าบ้านแซงกำลังงามเลย กำลังสวยๆเลยนะครับผมมีแต่หน่วยงามจังวะ ลูกสวยๆนะครับ <laughs> แต่ว่า สะออนแซงนี่แหละงามกว่าหมู่ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะพี่น้อง เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม